กล้องทางขวามือจะใช้งานได้ทันทีเนี่ยเห็นไหมแล้วเดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวซ้าย นี่ก็จะเป็นกล้องทางซ้ายมือ อันนี้สะดวกสบายมากครับ ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่น่าใช้งานมาก อันนี้อย่าลืมกดมาเปิดนะครับ วิธีการเปิดจำไว้นะฮะวิธีการเปิดไม่ยาก
ชาว Blink Drive ทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็น Special Episode เหมือนกันนะฮะ มีการ Request มาว่าอยากจะเห็น Tesla U I V สิบเอ็ด นะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไง ผมก็เลยจัดให้ครับ เดี๋ยวเราจะ walk through ก็คือแบบดูฟังก์ชันต่างๆของ Tesla ที่อัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับ เป็น Tesla เขาเรียกว่า Tesla U I V สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับผม ไปไปกัน
โอเคครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ยครับ น่าจะเป็นหน้าตา เออเขาเรียกโฮมเพจก็ได้ของ Tesla U I V สิบเอ็ด นะครับ จะไม่แตกต่างจาก Tesla U I V ก่อนหน้านี้เท่าไหร่นะฮะแต่สิ่งที่จะแตกต่างก็คือว่าข้างบนเนี่ยจะไม่มีแถบ Sentry Mode ละ แล้วก็จะไม่มีโปรไฟล์อะไรพวกนี้แล้วนะครับ ว่าจะสามารถเปลี่ยนโปรไฟล์ในการนั่ง หรือว่าอะไรก็ตามของของคนขับได้นะครับ ตรงนี้ก็จะหายไปนะ แต่จะมาอยู่ตรงนี้แทนครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนาะ ก็กดปุ่มตรงรถข้างๆซ้ายเนี่ยนะครับผมก็เรียกว่า Control Panel นะฮะ ก็จะเป็นตัว Control ตรงนี้ ก็จะเห็นได้ว่าเขาจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับ ตัวโปรไฟล์ในการจัดการต่างๆนะ จะ user profile จะมี easy entry อะไรอย่างเงี้ย ตัวรถก็จะทำการเปลี่ยนเบาะที่นั่งให้เข้าง่ายๆ อะไรอย่างนี้นะครับ มาอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวปรับไฟก็จะอยู่ในฝั่ง Control เหมือนกันนะฮะ ก็จะมีเนี่ยปรับไฟ auto นะครับ แล้วก็ไอสิ่งที่จะเปจะจะเปลี่ยนไปนะครับ U I ก่อนหน้านี้เนี่ย Glove Box จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ปุ่มเปิด Glove Box ก็คือเอ่อตัวที่จะเป็นลิ้นชักอยู่ทางขวามือด้านคน passenger seat นะฮะก็แต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งไทยเนี่ยมันอยู่ฝั่งซ้ายมือเนาะ ถ้าเราเปิดกดกดปุ่มนี้ปุ๊บ Glove Box ก็จะเปิดตรงนี้นะครับผมก็ปิดไป แล้วก็ผมชอบนะ ที่ว่าเขาทำปุ่มเนี่ยให้มันเข้าถึงง่าย โดยที่ว่าเราตรงนี้มามาก็สามารถกด Control ได้เลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยก็คือว่า <laughs> ไปเอา Sentry Mode กับ Record เนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยเอามาวางไว้ตรงเนี้ย ซึ่งบางทีแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ Record หรือมันไม่ Sentry เนี่ยเราต้องเข้ามาดูตรง Control เท่านั้นถึงเราจะรู้ว่าเขา Record ไอการขับขี่ของเราอยู่ไหมอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบเราต้องมานั่งดูเองนะฮะ ต้องมาเปิดใหม่เองอ่าถัดมาเป็นอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นพวกที่ปัดน้ำฝนนะครับผมที่ปัดน้ำฝนก็ตั้ง auto ก็ได้หรือตั้ง off ก็ได้ของผมเนี่ยรู้สึกว่าตั้งแต่อัพ U I มาเนี่ย เวลามันลงหลุมลงบ่ออะไรเนี่ยที่ปัดน้ำฝนมันเด้งทำงานเองก็เลยตั้ง off ไว้นะฮะ เดี๋ยวคงรออัปเดตชุดต่อไป มันคงจะดีขึ้นนะครับผม อันนี้ก็จะปรับ เอ่อ ตัวนี้ก็จะเป็น U I ใหม่เนาะ การปรับกระจกหรือว่าการปรับ steering wheel ก็คือการปรับพวงมาลัยอย่างเงี้ยกับกระจกมองข้างกับพวงมาลัยก็จะอยู่ตรงนี้ฮะนี่ ฟีเจอร์ตัวเนี้ยจะสังเกตดีๆว่าเขาก็ทำ interface ใหม่เหมือนกันนะ เนี่ยไอตัวที่จะปรับ กระจกนะครับผมกระจกมองข้าง อันนี้ก็ปรับพวงมาลัย นะครับ ก็คือ หน้าตา interface จะเปลี่ยนไปนิดนึง แต่ไม่ได้เปลี่ยนมากจนจำไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น auto ปรับแสงของจอนะครับผม อันนี้เราก็ปรับ auto ก็ได้ หรือเราจะปรับไม่ auto ก็ได้ สว่าง มืด สว่าง แล้วแต่คนชอบนะ โอเคนะครับ ถัดไปอีกอันนึง Pedal and Steering อันนี้ก็รู้กันอยู่แล้ว แต่ก่อนเนี่ย มันเป็นยังไง ตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นแค่นั้นเอง อันนี้ผมก็จะไม่ลงลึกอะไรมาก อ่า ถ้าจะเป็นรุ่นเอ่อ performance ก็จะมี sport แล้วก็จะมี track mode อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป แต่ของผมเป็นรุ่น standard นะครับ ก็จะมีแค่ standard ถ้าเกิด long range อาจจะมีรุ่น sport ด้วยซ้ำ steering mode ก็จะมีอ่า comfort standard sport ก็นี้แล้วแต่ความชอบของคนว่าจะอยากให้พวงมาลัยหนักหน่วง หรือว่าขับสบายนุ่มนิ่มแค่ไหนนะฮะ แล้วก็ stop mode ก็อย่างที่รู้กันคือ Tesla เนี่ยมันไม่เหมือนรถยนต์น้ำมัน เวลา เราปล่อยคันเร่งเนี่ย มันก็จะหน้าทิ่มเลยนะครับ ก็คือมันจะเบรกเองเนาะ กับตั้งโฮนี่ก็คือแบบ หนักหน่วงมาก แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบชิลๆ แต่คล้ายๆว่าชิลๆของมันเนี่ยหน้าทิ่มเหมือนกันนะครับ เวลาเราปล่อยคันเร่ง ก็คือเราต้องมาเรียนรู้ feeling ในการขับรถยนต์ไฟฟ้า Tesla ใหม่หมดเลย ถ้าเกิด เราจะมาใช้งานมันจริง ๆ สิ่งหนึ่งที่ผู้ใช้งานรถยนต์น้ำมัน ต้องเรียนรู้ใหม่ก็คือการใช้คันเร่งนะครับ ซึ่งคันเร่งของ Tesla เนี่ยมันจะไม่เหมือนรถยนต์น้ำมัน เวลาเราปล่อยคันเร่งเลยอะรถมันไม่ได้ไหล มันหน้าทิ่มเลยนะฮะส่วนของผมเนี่ย ใช้งานบ่อยละ ก็คือ <laughs> เริ่มชินกับมันละ แล้วเราจะใช้เป็นโฮแทนนะครับ ก็เวลาปล่อยคันเร่งปุ๊บมันก็เบรกเลย อันนี้แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้รถมันไหลก็แค่เอาเท้าจุ่มไว้นิดหน่อย ก็แช่ไว้นิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ Charging อันนี้เป็น interface หน้าตาใหม่ ก็สวยดีนะฮะ แล้วก็ การใช้งานก็อย่างที่เห็นนะ มันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้เลยนะครับว่า interface ต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะฮะ ก็คือว่าทุกทีเนี่ยบลูทูธกับ แอล ที อี ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันจะอยู่ตรงนี้ อยู่แถวนี้ แต่ตอนนี้มันย้ายมาอยู่ตรงนี้ละ อันนี้ก็จะเวลาเราจะเชื่อมต่อ wireless นะครับ เราก็แตะตรงนี้นะครับสำหรับคนที่มีรถใหม่แล้วต้องการเชื่อมต่อบลูทูธกับรถนะครับ ก็แตะที่บลูทูธตรงนี้ เท่านั้นเองนะฮะ ก็จะสามารถ add new device เลยอันนี้คือมือถือผมนะครับ ก็ตั้งค่าเรียบร้อยละ กลับไปที่ตรงนี้ครับ ไปถึง Autopilot นะครับ Auto Autopilot ก็จะเห็นว่าก็จะมี Auto Steering Full Self Visualize อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันเลยนะ รถรถแต่ละประเทศก็ใช้งานได้ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นอันใหม่นะฮะ Automatic Blind Spot Camera เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เปิดปึ้ง อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมใส่ตัว D ให้ดูนะครับ นะครับ อ่า ใส่ตัว D แล้วผมเปิดไฟเลี้ยวขวา เห็นไหมครับ มันจะมีกล้อง กล้อง กล้องทางขวามือจะใช้งานได้ทันที เนี่ย เห็นไหม แล้วเดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวซ้าย นี่ก็จะเป็นกล้องทางซ้ายมือ อันนี้สะดวกสบายมากครับ ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่น่าใช้งานมาก อันนี้อย่าลืมกดมาเปิดนะครับ วิธีการเปิด Control Panel ไปที่ Autopilot แล้วจากนั้นก็ Automatic Blind Spot นะครับ เดี๋ยวนะ ปิดก่อน โอเค ไปที่อันต่อไปเลยดีกว่า อันนี้ก็คือการล็อกประตูนะครับ การล็อกต่างๆ พูดง่ายๆคือเป็นกุญแจนั่นแหละ เราก็จะใส่กุญแจมือถือของตัวเองลงไป น้องชายผม แล้วก็แฟนผมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะเป็นทั่วไป อันนี้ก็จะสามารถตั้งค่าได้เหมือนเดิมเลย อันนี้ไม่ลงลึกนะฮะ ก็จะมี walk away door อะไรอย่างงี้ unlock park แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะได้มาใหม่ก็คือ driver door lock unlock mode อันนี้ก็คือว่าเวลาเราเดินเข้ารถอะที่อเมริกาเนี่ยมันมีการปล้นรถกันบ่อยมาก การจี้ปล้นอะไรเงี้ยเนาะ เวลาเราไป parking lot คนเดียวที่จอดรถเนี่ย ก็จะมีคนดักซุ่มเพื่อจะกระโดดขึ้นรถเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยเวลาเรากด unlock รถเนี่ย ประตู driver side เนี่ยก็คือประตูคนขับอ่ะมันจะ unlock แค่ประตูเดียว ส่วนประตูอื่นมันจะล็อกไว้ อันนี้คือมาตรฐานของรถอเมริกาทั่วไปนะ ผมผมซื้อรถญี่ปุ่น พวก Mitsubishi Lancer อะไรเงี้ย ก็ใช้ระบบเดียวกัน ก็คือเวลามัน unlock อ่ะ มันจะไม่ unlock สี่บานเหมือนเหมือนประเทศไทย มันจะ unlock แค่บานแค่คนขับอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราขับรถคนเดียวเป็นประจำเนี่ยแล้วก็เปิดโหมดนี้ไว้ แต่ส่วนใหญ่ผมเวลาไปก็ไปกับครอบครัว ผมก็เลยปิดโหมดนี้นะครับ แต่ที่ไทยก็อย่างที่บอกอะถ้าเกิดคุณขับคนเดียวประจำนะฮะ คุณก็เปิดโหมดนี้ทิ้งไว้ เวลาคุณเดินเข้าใกล้รถคุณเปิดประตูเนี่ย ประตูที่จะ unlock อะจะเป็นประตูของคนขับเท่านั้น ต่อให้คุณมีกุญแจเอ่อมือถือมาก็ตามอะแล้วคุณไปเปิดประตูข้างหลังตรงนี้ก็ได้ มันก็เปิดไม่ได้นะ มันต้องเปิดประตูได้แค่ประตูนี้ประตูเดียว ก็คือประตูฝั่งคนขับ อันนี้ของอเมริกาฝั่งนี้นะ ถ้าฝั่งไทยก็ฝั่งนี้นะครับผม อันนี้ก็เอาออกไปนะฮะ ที่เหลือก็เหมือนเดิมไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแตกต่างขึ้นนะครับ Light Light ก็ไม่ต่างขึ้น ไม่ต่างอะไรก็อันนี้ก็ปิดปิดไฟ auto อะไร dome light auto อะไรอย่างเนี้ยครับ ครับ Headlight after exit ก็เวลาเราเปิด เปิดประตูปุ๊บ ไอ้ไฟหน้าก็จะติดอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่าอยากจะได้แบบนั้นไหมแต่ผมก็ไม่เอานะฮะมาถึงในส่วน Display ครับผม Display ก็จะมี Dark Mode ผมไม่แน่ใจว่าที่ไทยมีไหม แต่ว่าน่าจะมีตั้งนานแล้วนะ Dark Mode ทำให้ดูเลยแล้วกัน หน้าจอก็จะเป็นอย่างนี้ อันเนี้ยมันเหมาะกับการใช้งานตอนกลางคืนมากๆเลย เพราะว่าแสงมันไม่แยงตานะเราลองคิดดูถ้าเกิดเราเป็นสีขาวเนี่ย โอ้แสงแยงตาแน่นอน ต่อให้เราลดแสงแค่ไหนก็ตามมันก็ยังแยงตาอยู่ดี แต่อันเนี้ยก็จะเป็น auto dark mode นะครับ แล้วก็ Touch Screen Language ที่มีเพิ่มขึ้นมาแต่ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ อันนี้คือเป็นอัปเดตที่ที่ได้มาใหม่ ก็จะมี language เพิ่มขึ้นมาเยอะมาก ภาษาเยอะขึ้นมาก ๆ เลย เออ แต่ไม่มีภาษาไทย เออก็ใจรอกันไปก่อนนะครับ ถ้าเกิด Official ไปโผล่ไทยเมื่อไหร่ก็อาจจะมีภาษาไทยได้นะครับผม น้อย Voice Navigation ก็จะมี Español อะไรเงี้ย French นะครับผม อ่า เวลาก็จะมี สิบสอง สิบ ยี่สิบสี่ อันนี้ทั่วไป ของอเมริกาเนี่ย เวลาเราจะใช้ระยะในการเดินทางเราจะเป็นเป็นไมล์เป็นไมล์แล้วแล้วก็อุณหภูมิที่เนี่ยจะวัดกันเป็นฟาเรนไฮต์ถ้าประเทศไทยก็เป็นเอ่อเซลเซียส แล้วก็ tire pressure ที่นี่ใช้เหมือนไทยก็คือเป็น พี เอส ไอ นะครับผมประมาณนี้ อันสิ่งหนึ่งเลยที่เราจะขาดหายไปตรงนี้สังเกตไหมครับว่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีทริปบอกระยะทางว่าเราขับไปกี่ไมล์แล้ว แล้วก็เราสามารถปัดขึ้นปัดลงได้ มันหายไปครับ มันอยู่ตรงนี้ครับผมทริปเนี่ยฮะระยะทางทั้งหมดที่ขับได้เนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้แทนละ สังเกตดีๆว่ามันมันมันก็ดูดีนะ พอเปิดพีเดียวปุ๊บเห็นหมดเลยว่า อ๋อทริป A ทริป B แล้วก็ชาร์จไฟครั้งล่าสุดวิ่งไปกี่ไมล์กินไฟไปกี่กิโลวัตต์อาวต้องอยู่ตรงนี้ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมไม่เอามาวางไว้ตรงเนี้ย ผมไปอ่านดูในในเว็บ Tesla นะเขาบอกว่ามันทำให้คนขับรถเนี่ยเสียสมาธิเวลาเจอถ้ามีไอตัวอะไรพวกเนี้ยเขาเลยเอาออก ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ค่ายอื่นเขาก็มีบอกนะว่าขับไปกี่ไมล์แล้ว แต่ตรงนี้ต้องมากดดูเองนะครับ อ่ะ navigation ครับ navigation ก็แล้วแต่คนชอบยังไงนะฮะว่าเวลาเราขับรถ ตัวนี้จะมีในเฉพาะรุ่นที่เอ่อเป็น Official เท่านั้นนะครับ ในประเทศไทยยังเปิดระบบนี้ไม่ใช้ใช้ไม่ได้นะครับ navigation ก็คือการที่แบบบอกจุดหมายปลายทางจากบ้านเราไปห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้ Tesla Navigation ก็คือแผนที่ตรงนี้ในการนำทางได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปบ้านเพื่อนไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เนี่ยมันจะ navigate อย่างนี้ได้เลย ซึ่งของประเทศไทยยังไม่เป็น Official เพราะฉะนั้นเนี่ยแผนที่เขายังไม่เปิดให้ใช้ระบบนี้นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมพูดไปเนี่ยไอตัว navigation ก็จะสามารถเปิดเสียงได้ด้วย บอกว่าจะต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไงนะครับผม มาถึงในระบบ Safety นะครับ Safety เนี่ยก็จะมี allow mobile access ไหม แล้วก็ speed limit อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะตั้งค่า speed limit ของเราไว้ที่เท่าไหร่ อย่างคันนี้ แปดสิบห้า ไมล์ per hour แต่ผมไม่ได้ตั้งว่า speed limit mode นะ เพราะว่าก็ไม่เคยใช้ถึงสักที ส่วนใหญ่ก็วิ่งประมาณ เจ็ดสิบ ไมล์ per hour ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม Dashcam อ่ามาถึง Dashcam ผมตั้ง on honk ทิ้งไว้นะ ก็คือแบบทุกครั้งที่เราบีบแตรใส่รถคันข้างหน้าเนี่ย มันก็จะบันทึกนะครับ แต่ by by default อ่ะมันจะบันทึก auto ก็คือมันจะลบลบทิ้งตลอด ลบทิ้งตลอดนะ มันมันจะไม่บันทึกเลย ถ้าเกิดไม่มีเหตุการณ์ประสบอุบัติเหตุ หรือเบรกแรงๆ หรือไม่ก็บีบแตรเนี่ย ถ้าเราทำสามเหตุการณ์เนี่ย มันจะบันทึกนะครับ ประมาณนี้ อันนี้อีกอันนึงคือ Joe Mode ที่ผมเคยพูดไว้นะครับ Joe Mode เนี่ยก็คือมีคนหนึ่งชื่อโจนะครับ ไป complain ไว้กับ อีลอน ว่าฉันน่ะมีลูกมีลูกอะเด็กเล็กแดงอยู่ในรถเนี่ย แล้วเวลาเราขับรถทริปกันเนี่ย ทุกครั้งเลยที่ Autopilot มันทำงานมันก็จะมีเสียงตึ้งใช่ไหม แล้วก็เวลาเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะดังแตกตอกแตก หรือไม่ก็เวลาเอ่อมีรถมาปาดหน้ามันจะดังตึ๊ดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเสียง warning เนาะเขาบอกว่าเสียงมันดังไป มันรบกวนลูกเขา แล้วลูกเขาสะดุ้งตื่นตลอด เป็นไปได้ไหมที่คุณจะหรี่เสียงหรือว่าปิดเสียง อีลอนก็บอกว่างั้นคบกันคนละครึ่งทางแล้วกันผมปิดเสียงให้คุณไม่ได้หรอก แต่ผมจะหรี่เสียงให้คุณ แล้วผมจะตั้งชื่อโหมดนี้ว่า Joe Mode ก็คือผมจะทำการลดเสียงให้คุณครึ่งหนึ่งนะฮะ ก็จะเขียนว่า Joe Mode reduce the volume to to chim ก็คือมันจะเบามาก แล้วมันก็จะไม่เนี่ยรบกวนโจคิดเห็นไหมมันเขียนว่าโจคิด แม่งกวนตีนอีกเลยอันนี้เป็นสิ่งที่อีลอนทำเลยนะ ไอโจมันก็คง happy นะ แต่ก็ทุกคนก็จะตลกอ่ะเออเออ นี่เป็นโหมดของไอโจนะ อะไรอย่างนี้ Pin to Drive อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่อยู่ในรถมานานละ แต่ผมจะอธิบายเพิ่มอีกรอบหนึ่งเลยแล้วกัน Pin to Drive เนี่ย มันจะเอาไว้ใช้สำหรับเวลาเราจอดรถหน้าบ้านเรา แล้วในกรณีกุญแจบ้านอยู่ในบ้านเราใช่ไหมคราวเนี้ยการโจรกรรมรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรเลย ถ้าเกิดโจรเนี่ยมันมันมีตัวดูดสัญญาณบลูทูธอ่ะ มันจะเป็นแบบเป็น เป็น receiver อ่ะ เหมือนกับดาวเทียมเล็กๆอ่ะ แล้วมันจี้ส่องไปที่บ้านเรา แล้วมันก็มาส่องที่รถ เพื่อจะดูดสัญญาณบลูทูธในบ้านเราอ่ะมาใส่ตัวรถนะครับ ถ้าถ้าเขาขึ้น ถ้าเขาทำวิธีนั้นอ่ะเขาก็จะสามารถปลดล็อกรถเราได้นะครับ เพราะว่าตัวมือถือของเราเนี่ย มันปล่อยบลูทูธตลอดเวลา แล้วตัวรถเนี่ยมันก็จะรับบลูทูธตลอดเวลาใช่ไหม เขาแค่ใช้ตัวขยายสัญญาณดูดดูดสัญญาณมา แล้วเขาเนี่ยพอเขาขึ้นมาบนรถได้อะเขาก็จะสั่งปิด navigation ปิดทุกอย่างเลย แล้วเขาก็ขับรถออกไป แต่ถ้าเราใช้ pin to drive อ่ะ ก็คือเราใส่ digit pin ก็ได้ ใส่อะไรลงไปก็ได้ หนึ่ง สอง ประมาณนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใส่ pin to drive เนี่ยถ้าเกิดเขาขึ้นมาบนรถก็ตาม ต่อให้เขามีกุญแจรถเราเลยนะ ต่อให้เขามีกุญแจรถเราเลย เขาก็จะขับออกไปไม่ได้ เพราะเขาต้องใส่รหัส สี่ ตัวในการที่จะขับออกไปนะฮะ แล้ว Glove Box Pin อันนี้ก็สำคัญ เพราะว่าหัวใจสำคัญของการอัด Sentry Mode การอัด Dash Cam อยู่ใน Glove Box นะครับ ถ้าเกิดเราปล่อยให้เอารถให้เพื่อนขับก็ได้ หรือว่าเอารถให้เขาเช่าก็ได้ เราป้องกันไม่ให้เขาอ่ะเข้ามา access ก็คือเข้าเข้าถึง Glove Box ได้เนี่ยก็จะดีมาก เพราะว่าเขาก็จะเอา hard disk เราไปไม่ได้ หรือเราอาจจะมีของสำคัญในนี้ก็ได้ อย่างเช่น กระเป๋าตังค์หรืออะไรก็ตามที่เราเก็บไว้ในนี้ แล้วเราไปเที่ยวกับเพื่อนออกไปเที่ยวข้างนอกแล้วกลัวว่าเดี๋ยวคนจะมาทุบรถเพื่อจะขโมยของ เขาก็จะเข้าไปตรงนี้ไม่ได้นะครับ Glove Box Pin ก็สำคัญ ก็เหมือนเดิมครับ ตั้งรหัสสี่ตัวเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ มาถึง Service ตัวเนี้ยสังเกตดีๆว่าถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ย ลมยางจะอยู่ตรงนี้ จะอ่อนจะอะไรก็ตามไปอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยมาอยู่ตรงหน้า Service ละ ซึ่งมันก็เข้าถึงยากเหมือนกัน ผมก็ไม่เข้าใจว่า <laughs> จะทำอะไรให้มันเข้าถึงยากขนาดนี้ บางทีแล้วเราอยากจะดูแบบ real time แล้วเราอยากจะดูแผนที่ไปด้วย เราก็ทำไม่ได้แล้ว แต่ก่อนเนี่ยเราดูแบบ real time ได้ตรงตรงหน้าจอตรงนี้เนาะ แต่ตอนนี้เราต้องมาที่ Control แล้วก็ไปที่ Service จากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นลมยางตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดต่างๆ ที่จะเป็นไม่ว่าจะเป็นคู่มือรถ Car Wash Mode ที่อเมริกาเนี่ย เขาจะมีโหมดที่ไว้สำหรับล้างรถนะครับ <laughs> คือร้านที่อเมริกาเนี่ย ถ้าเราจะล้างรถผ่านตู้เอ่อ car wash machine เนี่ยไอ้ที่ร้านล้างรถเนี่ย ที่มันเป็นแบบ อุปกรณ์หุ่นยนต์แขนกลอะไรเงี้ยนะ มาปัดปัดปัดรถอะไอเนี่ยมันจะถูกกว่าคนล้าง คนล้างเนี่ยแพง แต่ถ้าเกิดไอ้พวก car wash mode เนี่ยมันจะมันมันจะถูกนะครับ มันประมาณ ห้า เหรียญถึง เจ็ด เหรียญ แต่ถ้าคนล้างเนี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบห้า เหรียญก็แล้วแต่ไป ดังนั้นเนี่ยเขาไม่เอาคนล้างเขาเอาเป็นเครื่องล้าง แต่ที่ผ่านมาเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าเทสลาเนี่ย เวลาเอาเข้าเครื่องล้างเนี่ย พอร์ตชาร์จเปิดบ้าง หรือจะเป็นเอ่ออะไรข้างหน้าเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะ มีโหมดอ่า adjust headlight นะครับ adjust headlight ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะปรับ headlight calibrate ขึ้นลงอะไรอย่างนี้ได้นะครับผมก็แล้วแต่ว่าจะ ชอบยังไงนะฮะ ก็จะเห็นว่า เราสามารถปรับ headlight อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ปรับขึ้นนะ เห็นไหมฮะ headlight มันก็จะปรับขึ้น อย่างนี้นะฮะ ปรับลง เห็นไหมมันปรับลง ปรับซ้าย ปรับขวาได้ นะครับ ก็แล้วแต่ว่าชอบยังไงนะฮะ แต่ผมก็ปล่อยให้มันเป็นแบบเดิมนะฮะไม่ไม่อยากจะให้มันปรับขึ้นลงได้นะ ปล่อย <laughs> ปล่อยให้เป็นแบบเดิมนะครับผมก็คือโหมดรถลากนะครับ
โอ้น่าดีแล้วนะ
ก็เข้าไปที่ตรงนี้ เราก็ สามารถเปิดโหมดนี้นะครับ เพื่อจะ tow รถได้นะครับ Transport ก็คือสำหรับเอาไว้ส่งรถนะครับ ซึ่ง เราจะใช้ในกรณีรถเสียหรือว่าต้องลากรถไปทางอื่นนะฮะ ก็เข้ามาใน Service แล้วก็ tow นะครับผม Wheel Configuration อันนี้ก็เป็นอะไรที่ แจ่มดีฮะ อนาคตน่าจะเปลี่ยนเป็น ล้อแบบอย่างอื่นได้นะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดู ตอนนี้ผมใส่ล้อ สิบแปด อยู่ Aero วี สอง ล้อ สิบเก้า อันนี้ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ สมมติผมกด confirm เนี่ยล้อผมก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ละ เห็นไหมฮะ ถ้าผมเปลี่ยนเป็นล้อ ยี่สิบ อย่างรอเลย โอ้โห แต่จริงๆล้อผมไม่ใช่อย่างนี้นะ ล้อผมเป็น เอ่อ Aero Aero วี สอง ก็จะเป็นตัวนี้ แต่ถ้าเกิดผมแกะไอตัวที่เป็นแผ่นกังหันอะไรพวกนี้ออกเนี่ย ก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ นะครับ ซึ่งมันก็หล่อ แต่ว่าก็ <laughs> ก็ไม่รู้จะแกะทำไมอะ ก็ใส่อันเดิมก็ก็ดูดีอยู่แล้วนะ ไอตัวนี้มันก็จะสามารถแบบ เพิ่มเขาเพิ่มเพิ่ม range ได้นะครับผมครับ notification นะฮะก็จะบอกว่าเราเนี่ย เหยียบเบรกกี่ครั้ง เหยียบเบรกตอนเปลี่ยนเกียร์ตอนกี่โมงนะครับผม แล้วก็ขึ้นรถมาตอนกี่โมงนะครับ เปิดประตูรถตอนกี่โมงมันก็จะบอกหมดเลย ก็เป็น history เก็บไว้นะครับ อ่า camera calibrate อันนี้ก็ เขาเขา calibrate camera นะฮะซึ่ง ผมยังไม่ใช้แล้วกัน ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับพวกเราเวลาเราเปลี่ยนกล้องมาใหม่เงี้ยสมมติกล้องรอบรถมันเสียหนึ่งตัวเงี้ยแล้วเราเปลี่ยนมาใหม่เราก็ต้องกด อ่า calibrate ซึ่งต้องวิ่งไปประมาณ หนึ่งร้อย ไมล์ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร เพื่อให้ตัวกล้องเนี่ยมัน ทำการ calibrate ตัวเอง เราก็จะสามารถใช้ Autopilot ได้นะครับผม Seat อันนี้ก็ทำการ calibrate ได้เหมือนกันนะครับ เป็นการ steer calibrate ผมไม่ลงลึกนะฮะ Factory Reset ก็ให้ทุกอย่างกลับไปค่าเดิมนะฮะ โดยการใส่ username account เรานะครับ มันก็เหมือน iPhone นะฮะ ก็คือเหมือนกับ reset รถใหม่เพื่อจะเอาไปขายอะไรเงี้ยเนาะ พวกต่างๆ พวก Login Spotify Login Netflix Login YouTube ก็จะหายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ Wiper Service Mode ทุกครั้งที่เรากดตรงเนี้ยไอตัวก้านปัดน้ำฝนมันก็จะเด้งขึ้นมา เพื่อทำเพื่อให้เราสามารถเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนได้ เพราะว่าที่ปัดน้ำฝนของ Tesla เนี่ยมันจะจมลงไปอยู่ใน ใต้ hood ใต้ฝากระโปรงหน้านะครับผม ตัวเนี้ยแหละเป็นสิ่งสำคัญก็คือเราต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ จะดูกันว่าเราจะทำการอัปเดตยังไงได้บ้างนะครับ เราจะตั้งเป็น Standard ก็ได้ก็คืออัปเดตเฉพาะ มีการอัปเดตสำคัญ หรือจะเป็น Advanced ก็ได้ก็คืออัปเดตถี่ๆมาก ถ้าเกิดเขามีอัปเดตอะไรใหม่ๆมาปุ๊บเขาก็จะป้อนให้เราแล้วก็ให้เรากดอัปเดตเลยนะครับ อย่างตัวอัปเดตตัวเนี้ยที่ผมมีนะครับในในรถ Tesla Model สาม คันนี้เนี่ย ก็จะมีพวก Tesla ยู ไอ สิบเอ็ด ที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับ แล้วก็ Light Show ที่ผมได้ทำคลิปออกไปแล้วใน อี พี สาม นะครับ แล้วก็ Customize App Launcher เดี๋ยวผมจะพูดถึงตรงนี้ Simplify Control อันนี้ผมโคตรไม่เห็นด้วยเลย ที่มันเอาของพวกเนี้ยหายไปตรงเนี้ยเห็นไหมตรงเนี้ยหายไปหมดเลยแล้วมาวางไว้ตรงตรง Control ต่างๆ ซึ่ง ผมไม่เห็นด้วยมากเลย เพราะว่าบางทีผมจะต้องใช้งานไงผมจะต้องดูว่าค่าลมยางเท่าไหร่อะไรยังไง Blind Spot เราพูดถึงไปแล้วเนาะตอนเปิดเปิดเปิดปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ก็จะเห็น Blind Spot เหมือนพวกรถญี่ปุ่นที่เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเราก็จะเห็นมุมอับซ้ายมุมอับขวาอะไรเงี้ยนะ Edit Waypoint อันนี้ก็จะเป็นของ Navigation นะครับ ที่จะสามารถสร้าง จุด stop ต่างๆ เวลาเราไป ตามที่ต่างๆ อย่างเช่นเราจะตรงไปบ้านแม่เรา แต่เราจะแวะ เซเว่นอีเลฟเว่นก่อน เราก็ add จุด stop ไว้ มันก็จะแวะไปเซเว่นก่อน ก่อนที่จะไปบ้านแม่เรา มันก็จะสร้าง waypoint ไว้ ซึ่งสะดวกสบายมากๆเลยกับการใช้งาน Boombox Megaphone ผมอัพ ผมอัปเดตเวอร์ชันเอ่อ ผมแจ้ง ผมทำคลิปตัวนี้ไปแล้วใน อี พี สี่ นะครับอ่า Polar EP สี่ ลองไปดูกันนะครับผม TikTok อันนี้เดี๋ยวผมทำคลิปออกมา ก็คือจะตอนเนี้ยรถคันเนี้ยสามารถดู TikTok ผ่าน หน้าจอนี้ได้ละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็นั่งกาแฟนั่งดู TikTok กันก็ได้ระหว่างที่รอ ซื้อเบอร์เกอร์หรือซื้ออะไรก็ตามนะครับผม ตัวนี้ Sonic H Dot อันนี้เป็นอัปเดตที่ เท่เหมือนกันนะฮะ เราสามารถใช้รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ของเราเนี่ย เล่นเกม Sonic ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำ คลิปนี้ออกมาให้ดูใน อี พี หน้านะครับ Battle Polymer อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเกม ตัวหนึ่งที่เป็นเกมวางแผนของ Tesla แล้วก็จะ สามารถเล่นแบบออนไลน์สู้กัน Multiplayer ได้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นฟีเจอร์ที่อยู่ในรถ ยู เค หรือว่าอเมริกานะครับ แล้วก็ บางประเทศที่จะอนุญาตให้ใช้งาน Theater Mode แล้วก็ Arcade นะครับ ส่วนรถฮ่องกงก็จะไม่มีโหมดนี้ ถ้าถามจริงๆว่าผมได้ใช้การเล่นเกมไหมเวลา ผมใช้งาน Tesla แทบไม่ได้ใช้เลยฮะ ผมแทบไม่ได้เล่นเกมเลย ส่วนใหญ่ก็เล่นในมือถือนะฮะ แต่ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าเกมแต่ละเกมหน้าตาเป็นยังไงและน่าเล่นแค่ไหนนะครับซูโดกุอันนี้ก็ว่างๆครับ เวลานั่งรอแฟนทำธุระหรือว่านั่งรอเพื่อนนะฮะ ก็นั่งเล่นแม่งนะฮะ อันนี้ก็ Cold Tem Cold Weather Improvement ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็เป็นพวกแบบเมืองหนาวจะได้ใช้โหมดเนี่ยแหละ มันจะประหยัดไฟขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ Automatic Heat Seat ก็สำหรับเมืองหนาว ก็คือเราไม่แต่ก่อนเนี่ยผมต้องตั้ง Heat Seat เองเวลาขึ้นมาบนรถเวลามันหนาว แต่คราวนี้ไม่ใช่ละพออากาศหนาวปุ๊บแล้วเราขึ้นมานั่งบนรถ Heat Seat จะทำงาน auto เลย โดยเขาจะคำเขาจะจะมี เอ ไอ ที่คำนวณอากาศข้างนอกว่ามันหนาวแค่ไหน ถ้ามันหนาวต่ำกว่าเท่าไหร่ก็ตาม มันก็จะทำงานเอ่อ Heat Seat ให้ auto หรือไม่ก็ตามว่าถ้าเกิดจู่ๆรถเปิดฮีเตอร์ปุ๊บ Heat Seat ทำงานเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ Advanced ระดับหนึ่ง คือเดาใจเราถูกอะเนาะ แต่เราปิดฟีเจอร์นี้ได้นะ เราจะปิดเปิดก็ได้ Manage Dashcam อันนี้ก็พูดไปแล้วนะฮะ เราสามารถ delete dashcam tip อ่า Dark Mode ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ เราสามารถเปลี่ยน user interface เป็น Dark Mode Light Mode ได้ Hide Map Detail อันนี้ก็ไม่ลงลึกฮะ เพราะว่าฟีเจอร์นี้ใช้ได้เฉพาะอเมริกา อีกโหมดหนึ่งนะครับ ที่เราต้องพูดถึงไม่พูดไม่ได้นะ ก็จะเป็น Toy Box นะครับผม Toy Box ก็จะมีมาใหม่ก็จะมี Boom Box นะครับ สังเกตดีๆว่าหน้าจอ interface จะไม่เหมือนเดิมแล้ว interface เดิมเนี่ยมันจะเป็นอยู่แบบแนวนอน เอ้ยแนวแนวตั้ง อันนี้จะเป็นแนวนอนนะครับ ก็จะมีมุมเอ่อ Light Show ขึ้นมาใหม่ Light Show นี่จะได้ทุกคันครับ ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงหรือว่าอังกฤษหรืออเมริกา จะสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้นะครับ ใครก็ตามที่อยากจะดูฟีเจอร์นี้กลับไปดู Polar อี พี ศูนย์ สาม ได้นะครับ ผมทำฟีเจอร์นี้ทิ้งไว้ Boombox มันจะได้เฉพาะอเมริกาครับ ก็ฟีเจอร์ที่มาขึ้นมาใหม่เนี่ยเอ้ยอเมริกากับอังกฤษนะฮะ อังกฤษบางรุ่น แต่ต้องติดตั้งลำโพงนะครับ ถึงจะทำได้ของอังกฤษ โดยไอ้ฟีเจอร์นี้เนี่ย เราจะเปลี่ยนรถของเราให้กลายเป็นตู้เพลงเคลื่อนที่ได้เลย แล้วก็เปลี่ยนเสียงแตรเนี่ยให้เป็นเสียงตด เสียงแกะร้อง แกะหัวเราะอะไรก็ได้ แล้วก็ driving sound ถ้าของอเมริกาจะมี driving sound ให้ก็คือ เอ่อ มันจะเป็นเหมือนกับ pedestrian warning ก็เป็นการที่ว่าเราขับรถช้าๆเนี่ย เขามี complain มาบอกตลอดว่ารถยนต์ไฟฟ้ามันเงียบไป เวลาขับช้าๆเนี่ย คนไม่ได้ยิน ไออีลอนก็เลยจัดให้เลยว่ากูเปิด driving sound ให้ แล้วเราก็ใส่เพลงลงไปเป็นลิงโทนเหมือนกับมือถือเลย เวลาเราเปิดปุ๊บ มันก็จะดัง แต่ไม่ได้ดังแบบน่าเกลียดนะ ดังในขณะที่ว่าคนทั่วไปได้ยิน คนตาบอดอะไรอย่างเงี้ย ที่ที่เดินอยู่บนท้องถนนก็จะได้ยินเสียงนี้ด้วย เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เขา เอ่อเดินข้ามถนนในช่วงนั้น เพราะรถยนต์ไฟฟ้ามันเงียบเนี่ยก็ประมาณนี้ คือกฎหมายเขาออกมาอย่างนี้ อีลอนก็เลยทำมาให้ แต่ก็ทำให้ดีกว่าที่เขาคาดหวังไว้นะครับ อีกอันหนึ่งคือ Megaphone Megaphone ก็จะทำเป็นเป็นโทรโข่งได้ ซึ่งผมทำรีวิวไปแล้วใน อี พี ศูนย์สี่ เนาะไปดูกันได้ Megaphone นะครับผม ก็จะเป็นการที่เปลี่ยนรถเป็นเสียงโทรโข่งแล้วก็เหมือนรถพุ่มพวงอะครับ ก็สามารถขายของได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เงื่อนไขในการใช้งานก็คือต้องกดตัว P เท่านั้น อันนี้ผมไม่ลงลึกเนาะเดี๋ยวไปดูใน อี พี นั้นแทน ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น emission เหมือนเดิม track การแต่งเพลง romance ก็เปิดปุ๊บ แล้วมันก็จะเปิดฮีเตอร์ออกมา แล้วก็เป็นรูปไฟ sketch ใช่อะไรพวกอย่างเหมือนเดิมหมดนะไม่มีอะไร อันนี้ก็มี Arcade เกมที่เพิ่มมาใหม่ก็อย่างที่บอกก็คือเป็นเกม Sonic นะครับ และอย่างที่ผมอยากจะบอกทุกคนเลยก็คือว่าเอ่อ Tesla อัปเดตใหม่ก็คือถ้าสมมุติว่าผมใส่ตัว P ลงไป เราจะไม่สามารถเล่นไงเล่นเล่นเล่นเกมนี้ได้นี่นะกดไม่ได้ จนกว่าเราจะกด Park ดังนั้นเนี่ย หายห่วงครับ เราไม่สามารถจะเอาเกมมา distract เราในระหว่างระหว่างที่เราขับรถได้ คือมันไม่สามารถมารบกวนสมาธิเราได้แน่นอนนะครับ ก็เกมก็มาใหม่ประมาณนี้ครับ
ไปแล้วนะครับกับรีวิว Tesla ยู ไอ เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าอยากจะติดตามข้อมูลคอนเทนต์ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าในอเมริกานะครับ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆที่เกิดขึ้นในอเมริกาก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube Channel Blink Drive ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆ ใหม่ๆ อย่างเงี้ยออกมาให้ทุกคนได้ชมทุกอาทิตย์เลย ตอนเนี้ยผมปิดเทอมมาเลย ขยันนะทำได้ทุกวัน ใครอยากได้ดูคลิปอะไร อยากจะให้ทำคอนเทนต์แบบไหนเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า Tesla คันนี้ แจ้งกันเข้ามาได้ครับ ถ้ายังไม่มีใครทำบนอินเทอร์เน็ตผมจะทำให้เลยนะครับ อาสาทำให้ ยังไงก็ stay tuned stay with Blink Drive สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ